แล้วผลกระทบกับงานล่ะครับมี
เรื่องงาน
เรื่องงาน
ผลกระทบกับงาน
มีผลกระทบไหมคะ
ก็มีผลกระทบค่ะหลายงานก็ได้ cancel ไปแต่ว่าคือมินว่าส่วนกระทบตรงนี้มันยังยังของเรามันยังน้อยกว่าคนอื่นหลายๆคนที่โดนบ้านน้ำท่วมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยบ้านมินไม่ได้น้ำท่วม
แล้วบ้านเราเองล่ะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้
คือทางบ้านหนูเองเนี่ยยังยังไม่ท่วมค่ะตอนตอนแรกก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ท่วมแต่ว่าบ้านญาติๆอะไรเงี้ยก็ท่วมกัน
ครับ มีงานละครมันต้องมีเรื่องถ่ายมีอะไรอย่างเงี้ยไหมครับมินครับ
คือละครรักปาฏิหาริย์ตอนแรกยังถ่ายทำไม่จบตอนน้ำท่วมเนี่ยค่ะก็มีการเปลี่ยน location มาถ่ายที่กรุงเทพก็เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนหลายๆอย่างเหมือนกันค่ะ
อืม
มันทำให้การทำงานลำบากมากขึ้น
ก็ลำบากมากขึ้นอย่างตอนนั้นไปถ่ายเขาใหญ่ต้องเดินทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงตอนนี้ก็ตอนนั้นกลับมากันประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ
อันนี้คืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่ปะครับที่บ้าน
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืมคุณพ่อมีเตรียมการอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกบอกที่บ้านเสี่ยงอยู่เนาะ
เตรียมเตรียมค่ะก็คุณพ่อได้อุดท่อไว้ด้วยตอนแรกแล้วก็มีเอากระสอบทรายมากั้นเอาบิวเบอร์บอร์ดมามากั้นไว้อะค่ะ
อืม ครับ ตอนนี้วางใจกับสถานการณ์น้ำท่วมหรือยังส่วนตัวเนี่ย
ส่วนตัวก็ค่อนข้างวางใจแล้วนะคะแต่ว่า ก็มันก็ยังมีอะไรที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมเตรียมพร้อมกันเอาไว้ด้วยในส่วนหนึ่งแต่ว่า สถานการณ์จากที่ดูข่าวแล้วเนี่ยน้ำก็ค่อนข้างเริ่มลดแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว
แสดงว่าเราค่อนข้างวางใจกับสถานการณ์น้ำตอนนี้
ใช่ค่อนข้างวางใจค่ะ
ไม่น้อยแล้วใช่ไหมมันน่าจะน้อยแล้ว คุณมีแกะกระสอบทรายออกจากหน้าบ้านยังครับหรืออะไรยังแกะแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
แก่แล้วค่ะ
มิ้นขอถามถึงงานละครหน่อยเห็นว่ามีวางตัวให้เล่นเรื่องทรายสีเพลิงกับของพี่ป๋อกับพี่ชมพู่ตกลง
อืม
อ๋อ
แล้ว
ตอนนี้ยังยังไม่มีผู้ใหญ่ติดติดต่อหรือบอกมานะคะ
อืมเราได้รู้เรื่องทรายสีเพลิงนี่ไหมครับว่าเขาจะมีการสร้างขึ้นมา
เคยมีคนมาถามอะค่ะว่าจะได้เล่นแต่ว่ายังยังไม่รู้ว่า
อ่าอ่า
พี่จ๋าทำใช่ไหม
อืมใช่ของพี่
สีเพลิง
ยังพี่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้มีบอกมา
จ๋า
อืมถ้ามีติดต่อ
แล้วมีผลงานอะไรอย่างอื่นไหมที่ติดต่อมาในช่วงนี้ค่ะละครค่ะ
ละครนะคะก็ก็มีอยู่ค่ะผู้ใหญ่ก็ดูดูให้อยู่สองเรื่อง
อืมเป็นเออ
เราอยากรับบทเป็นแบบไหน
ก็อยากรับบท จริงๆคือตอนนี้ผู้ใหญ่อยากจะปรับลุคให้มิ้นโตขึ้นเพราะว่าเริ่มเริ่มเข้ามหาลัยแล้วเริ่ม เออคือปีหน้าเนี่ยเริ่มจะมีเวลาการทำงานมากขึ้นเขาก็เริ่มอยากให้แบบเออโตเป็นผู้ใหญ่มีเวลาเล่นเต็มที่อย่างเงี้ยเขาก็เลยดูดูบทให้อยู่อะค่ะ
แล้วแบบไหนที่เราอยากจะเล่นเป็นพิเศษคะบทบาทแบบไหน
บทบาทแบบไหนอะคะ จริงๆแล้วมิ้นอยากเล่นบทเจ้าน้ำตาเนี่ยค่ะเพราะว่า คือยังยังไม่เคยเล่นเลยเพราะว่าที่ผ่านๆมามันก็นิดๆหน่อยๆแล้วมีคนหลายคนบอกมาว่าเออมิ้นท์น่ะร้องไห้แล้วแบบเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยมิ้นก็เลยอยากลอง
เออจริงๆเล่นบทบทเจ้าน้ำตาอาจจะมีบทแบบซีเรียสซีเรียสนี่เราโอเคไหมหรือว่าควรจะซีเรียสกลับไปไหม
ดราม่าอะไรเงี้ย
เออ
ดราม่าค่ะจริงๆแล้ว
หนัก
มินมินมินค่อนข้างแย่ค่ะเรื่องละครกับเรื่องแบบออกมานอกนอกชีวิตนอกจออะไรอย่างเงี้ยคือมินจะไม่ไม่ค่อยเอามารวมกันมินว่ามินมินโอเคอยู่ทำงานได้